<laughs> หัวหัว
โอ้ยร้อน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 
ร้อนร้อนร้อน
โอ้โอ้
ใส่ปากเลย
โอ้ยร้อนหัวชน ร้อนร้อนร้อน
จับมาจากหนองน้ำสด
นี่
อืมสุดยอดสุดยอด อันเนี้ย สุดยอดของปลาช่อนแล้ว
ตัวเดียวอันเดียว
ตัวเดียวอันเดียว
ต้องกินกับฝาด้วยนะ เอาโยน นั่นแหละดินเหนียวอย่างนั้นน่ะ ไม่อีกทีอีกก้อนหนึ่ง นั่นแหละพี่
แซ่บแซ่บ
นั่นแหละ เอาโยนโยนไว้ตรงไหนก็ได้ นั่นแหละ
ไม่ได้ถ่าย
อ่า
นี่ถ่ายแล้วใช่ไหมเนี่ย
อ่า
ตัดต่อไม่ได้อะ
เอา เอานวดคันนี้ไอ้นวดดินเหนียว จะเอามาพอกปลา ปลาช่อนโอ้โห นี่เซียนจับปลา สองเซียน น้ำลายไหลเลย อืม
เอา
เอา
เอาเฉพาะตอนตอนตอนกำ
ชีวิตบ้านบ้าน บ้านบ้านๆเรา ทำไงได้เนาะชีวิตก่อสร้าง
อันนี้พี่ต๊อกจกจกเข้ามาไงนะพี่ต๊อก
นี่แหละดินเนี่ยของแท้
จกขึ้นมาเมื่อกี้แหละ
โอนต้องย่างทีละตัวไหมเนี่ยหรือย่างทีละสองสักก่อนเลย
พอ
พอแล้วไม่ต้องเยอะ
ต้องจับตรงตัวมัน
โอ้ยโอ้ยหักเลย
อยู่ตามป่าต้องแบบนี้เลย
จะเอาไอ้นี่ อันนี้เอามีดมีดเล็กมีดเล็ก โอ้
ต่อไป ต่อไปเอา แกงในกระบอกไม้ไผ่ไหม
โอ้
เดี๋ยวดู
ติดวะ ติดหนัง
ใส่ถุงต้มยำ
เอาเปิดนะ
นั่นแหละนั่นแหละ
เคยทำไหม
อ่ะอืม
ไปเลี้ยงควายอ่ะไม่มีหม้อใส่ถุง ถ่านนะ ถุง
อะไรขาว นี่ไงกระบะมันอยู่นี่ไงว่า หาไม่
แก้ไขไอ้เรื่อง
เอาน้ำราดนะ
นั่นแหละ
นี่ไงต้องถามช่างชีวภาพเลย
ทำให้ดูเสียไม่ต้องไปซ่อมหรอกทำเองได้
ตอนนี้อย่าถ่ายเดี๋ยวจะตัดนี่แหละ
เนี่ย
มันเอามาแอบแอบอ้างแล้ว
เกิดหลุดมือ
ล็อกตัวแน่น
ของ
น้ำจิ้มสุดยอดเลย
อืม
เด็ดเด็ดเด็ด อืม
เดี๋ยวทำเป็นคลิปขึ้นมาสวยงามเอง แล้วก็ไว้ตัดแต่ง
ไหดินไหดินอื้อหือ โอ้ย โอ้ยร้อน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 
ร้อนร้อนร้อน
โอ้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 
อ่ะใส่ปากเลย
โอ้ยร้อนหัวชน ร้อนร้อนร้อน
สุดสุด
มันขมหรือเปล่าพี่ต๊อก
ไม่ขมหรอก
ไม่ขมเลย
อืม
ไม่โคตรมันเลยอ่ะ
ใส่มือเอาน้ำจิ้มราดหัว
โคตรมัน
ปลาไม่เอาละ
เอาไม่เอาไม่เอา
มันฮ้อนมันฮ้อน
โคตรมันเลย
อืมดู
ปลา
ใส่มือใส่มือใส่มือ
ทั้ง ทั้งรวง
จับมาจากหนองน้ำส่ด
นี
อืม
อืมสุดยอดสุดยอด อันเนี้ย สุดยอดของปลาช่อนแล้ว
ตัวเดียวอันเดียว
ตัวเดียวอันเดียว อือหือ
อืมต้องกินกับฝาด้วยนะ
อืม
<laughs> หัวหัว
จะดังงานนี่แหละพี่ต๊อก
อืม
Very good.
ทอน
ห้าบาท